แฟนบอลอังกฤษครับไม่พอใจทางด้านเซาธ์เกตครับแม้ทีมจะเข้ารอบนะครับล่าสุดครับควันหลงจากฟุตบอลศึกยูโร 2024 นะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม C ครับ ซึ่งทีมชาติอังกฤษนะครับก็เสมอนะครับนะกับทางด้านของสโลวาเนีย0-0 ในขณะที่ทีมชาติเดนมาร์กครับก็เสมอกับทีมชาติเซอร์เบีย0-0 เช่นกันครับ ทำให้อังกฤษครับมี 5 คะแนนนะครับนะเข้ารอบนะครับ 16 ทีมยูโร 2024 ครับในฐานะแชมป์กลุ่ม C นะครับ ส่วนเดนมาร์กนะครับนะจบอันดับที่ 2 ครับมี 3 คะแนนเท่ากับสโลวาเกียอันดับที่ 3 ครับกอดคอเข้ารอบทั้งคู่ครับในขณะที่เซอร์เบียเนี่ยมี 2 แต้มก็ตกรอบนะครับ แม้อังกฤษครับจะเข้ารอบน็อกเอาท์ยูโร 2024 นะครับ ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแต่แฟนบอลเนี่ยไม่พอใจกับผลงานของทีมรักเลยครับซึ่งในระหว่างที่สิงโตคำรามนะครับนะ หรือทางด้านของเซาธ์เกตเนี่ยนะครับเดินขอบคุณรอบสนามนะครับ ก็มีกองเชียร์นะครับนะส่งเสียงโห่ครับและปาแก้วพลาสติกนะครับนะใส่กุนซือแกเรต เซาธ์เกตนะครับ ซึ่งถูกวิจารณ์หนักตั้งแต่นัดแรกนะครับก็ คือศักยภาพทีมนะครับนะจบแบบ เหมือนจะดีขึ้นนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยก็ผิดหวังในฟอร์มเหมือนกันก็ต้องมาลุยกันในรอบต่อไปนะครับนะว่าทางด้านของแกเรต เซาธ์เกตเนี่ยจะแก้เกมในรูปแบบไหนนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับนะมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับสวัสดีครับ